กูตัวหลาก็นอนนะ สุดเลยนี่ เห็นหนาไหม อันนี้บ่ เฮ้ย อาจารย์เอง ไอ้ยืดยิ้มไหม อีหลาก็ยิ้มคือแท้ เห็นยายิ้ม เฮ้ยแขวออกแล้ววะ มันอยากยาอมเลยนะ เอ้ยหนาแย้งแล้ววะ เอาเงียบเรียบร้อย เออ เป็นอิหยังฮะ เฮ็ดตาหนาคือแท้
เออแม่
หืม
เออแม่
เดี๋ยวออกมาแม่บังบัวแม่ มันก็นอนเบิ่งความมีความสุขแห้งบัว เฮ็ดหนาไหม อุ๊ เห็นบ่แม่ เรียบร้อยเลยวะ อ้าวยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว อีหยัง อีหยัง อีหล่าเป็นอีหยัง อีหล่าเป็นอีหยัง หืม เป็นอีหยัง จะไอ้ ไอ้ใหญ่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  ไอ้ใหญ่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  ยังไม่อยากนอนเลยสิ
ถ้าอยากนอนก็หยุดครับ
หยุดอะไรก็เอาไปนอน
เอ๊ะ
กูตัวหลาก็นอนนะ สุดเลยนี่ นิ่งแล้ววะ ตอนนี้ไม่กล้าใช้เสียงนะ ก็น้องร้อง กำลังระแวงยโสอยู่นะครับเอาปกติทีกันระแวงแม่นบอกว่า เฮ้ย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  สิ อยากรู้กูสิ บุกสิ บัวสีห้องเอาบ่ถึงอย่าง เห็นบ่ ลูกผีพุ่งห้องครับลูกผีพุ่งห้อง มาแล้วเบิ่งเสาเร็ว เออมาเร็ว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  มึงเสาเร็ว เดี๋ยวไอ้เปิดเสาให้เบิ่งเร็ว เอ้ยมาแล้วพี่น้อง เอาอยู่หมู่น้องแล้วเร็ว
มามัม
เนาะ จักสิเอาไหนแม่มันสิห้องบ่นี่
ให้นมมันดี
มันมีหยัง
นมอีหลาไหม
มันมีแล้ว
นมเขาไหมเขาให้ส่งให้แม่ลูกกับแม่เขาส่งนมคนนี้ของผู้ใดนี่
มันคือบอกว่าสิโอ้มานั่งทับทำไมวะพี่บัว
คนนี้ของผู้ใดนม นี่แม่
กดเลยดิ
อีหลานอนอูบ่
กดว่าข้างในบ่
นมมันอยู่ใส่
อ๋อบักนั้นเป็นหยัง แล้วหนึ่งบัวใจะเย็นหาทุกคนใจเย็น หายใจเย็น
อยากนอนมากมากมา แม่นขนนมเขาบ่นี่ตัวนี้ แม่นนมส่งเขาบ่
คือว่ามาสิ
มามาลูกมา เด้ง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 มานอนแล้วยาสิกวยเร็วมา มาเร็ว
โอ้โฆษณาอะไรเหรอวะ
จักไว้นะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะให้นมเขาตัวนี้บ่ นมไหม
โอ้ปวดหน่อยนะพี่ย่างมาส่งนะ
คิดเวลากูอยู่ไหน
ไม่เห็นว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ มัมมัมอยู่ใส่มัมมัมนมไหม
ไม่รู้
ขวดนมไหม อันนี้ของอาปุยบ่
ไม่รู้
เร็วหนึ่ง
ตัวนี้มันแมนบ่นี่แมนนมมันอุ่นอยู่
ว่าปุ้ย
เอาอาปุยยังสิอุ่น
ก็อุ้ยอุ่นสุกคนเลยเหรอแม่ให้กินกับซาเลยเหรอ ไอ้บัวน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเขียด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 แห้งเขียดแห้ง
อืม
โทรศัพท์อยู่ไหนทิศ
นี่คือ มันนี่คือไม่ได้คนขี้เกียจใช่ปะ
ทิศโทรศัพท์อยู่ไหน
เอ๊ะ
อยู่ข้างนอก
ตรงไหน
ตู้เย็น
เอ๊
ตรงไหนล่ะ
หลังตู้เย็น
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะให้
อื
มีผ้าขนหนูปกเอิกบ่สู
ม อื
หลานหน่อยไหม
ม อืม เป็นยังวะนี่เมื่อกี้ยังเขียนในอาร์แม่นบอกว่า เช้าเขียนยัง เขียนอยู่
อีกแม่ใส่เอาผ้าขนหนูให้แม่จักผืนนะลูก ปกเอิกหลานเร็วมันหนาว
เฮ้ย
คนอยากนอนก็แห้งตาบ่
เบิ่ง หน้ามัน ตัดทรงผมมันคือรอเท่วะ จกหูดังอีกเอ้า จกหูดังอีกแล้ว หืม เคยจกหูดังอยู่ของแล้วบัดนี้
ละผักขนูใส่
ตอนนู้นบ่มีแม่มันบ่ยังหรอกมันร้อน
ฮ้อนอีหยังมัน ต้องเอาผ้าปู
เออหลานมันนอนดุอยู่ดอก ถูกใจบักน้อย กี้ยังคิดเครียดอยู่เลยเหี้ยแล้วเอาอารมณ์ดีแล้ว เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ อารมณ์ดีแล้ว เด้เด้เด้แกมาแลบลิ้นให้อีก หืม หืม
คือติดแอร์
จกหูดังอีกเหรอ
แอร์มันติดเดิม
อืม
เอาไม่ใส่เอาผ้า อันนึงแล้ว เอาผ้ามา
เปียงแฮส
อานม
นมนะ แม่นมมันนะแม่ เอา อันนั้นมันนมผีมัน
ไปดูแล้ว
เออน้ำมันเหรอเออนมชงน้ำมัน น้ำมันเนื้อบัวไหนเป็นอะไร นมกอง ดัง
ฮะ
อืม
เสียงอะไร
เสียงอะไรล่ะ
เสียงไอ้เสา
ไฮโดเฉา
เสียงไอ้เสา
เสียงไฮโดเฉา
เสือ
อะไร เฮ้ย มันคืออีหยัง เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย เฮ้ย
ชิ้นนม นมชิ้น มัน
หมดกันนมนมนมเลยวะ เฮ้ยเป็นพลังแล้ว
ให้แม่นอนเอาไป แม่มันเอา
เด็กขวดนมมันไม่ใช่เลยว่ะ
จบดังไงล่ะ
ใส่ขวด
เฮ้ย